สวัสดีครับวันนี้จะแนะนำนะครับวิธีการนะครับ กรอกรายละเอียดนะครับลงในแบบฟอร์มสั่งซื้อสินค้านะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ให้เรานะครับ ไปเลือกที่ แกลเลอรี่นะครับหรือรูปภาพนั่นเองนะครับ กดเลือกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ไปเลือกภาพที่เราแคปไว้นะครับหรือว่าโหลดไปนั่นเองนะครับ อ่านะครับ พอเข้ามาปั๊บอ่า หน้าจอตรงนี้นะครับมันจะมีนะครับ ข้อความตรงนี้อยู่นะครับ นี่ให้เรา เลือกตรงที่แก้ไขนะครับกดเข้าไปที่แก้ไขนะครับ แล้วนะครับให้เรา เลื่อนหานะครับตรงที่ข้อความนะที่เป็นเขียนคำว่าข้อความนะครับ นะครับให้เราเลือกตรงที่ข้อความนะครับตรงนี้นะครับ กดเลือกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็มา เลือกสีนะครับเราก็มาเลือกที่สีดำ เลือกสีปั๊บใช่ไหมครับอ่าแล้วก็ จิ้มลงไปเลยนะครับในพื้นที่ที่เรา จะพิมพ์นะครับ เราก็พิมพ์ไปได้เลยนะฮะอ่านะครับสมมติว่าผมจะกรอกรายละเอียดนะครับเป็นชื่อผมเองนะครับ นายพิชพลนะครับ จุนจันโทนะครับ เองนะครับเราก็ มาเลื่อนครับอ่ามันสามารถเลื่อนได้นะครับเรา เลื่อนมานะครับตรงช่องนะครับ เห็นมันดูใหญ่ไปอ่าเห็นลูกศรทางด้านขวามือไหมครับปึ๊บเราก็ย่อ นะเราก็ทำการย่อ อ่าเมื่อเราได้ เรียบร้อยเราก็ เนี่ยครับเราก็มาเลือก ส่วนมากนะครับเราทำเรียบร้อย แล้วนะครับ เครื่องหมายถูกนะครับในมุม ด้านขวามือด้านล่างนะครับ แล้วก็กดคำว่าเสร็จสิ้นนะครับ แค่นี้ครับก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับ